ๆครับดูดีๆอีกสักหนึ่งหนครับลูกนี้หมัดขวาหลุยไปครับคือระยะช่วงชกมันไม่ค่อยได้นะครับ เอฟ ซี ครับ คือแกก็สั้นกว่าเนาะบัวขาวก็ตุ้ยท้องไปหนึ่งทีครับนี่ครับจุกไปแล้วครับตั้งแต่ลูกเมื่อกี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ครับพามาดูฟอร์มสุดโหดครับผลการชกของบัวขาวที่อัดน็อกวาโรไปในยกที่หนึ่งนะครับโดยต้องบอกว่าจบยกแรกนะครับดูนี่นี่หน้าวาโรนะครับก็สีหน้าท่าตาก็ดุพอสมควรนะครับเปิดมาก็มีความมั่นอกมั่นใจเต็มเปี่ยมเต็มที่พร้อมที่จะมาทุบบัวขาวด้วยครับนี่ครับนี่ทำหน้าขู่ด้วยครับจังหวะนี้ส่วนบัวขาวเองนะครับพูดตามตรงนะดูสายตาซะก่อนครับเล็งเอาไว้แล้วครับสายตาเพชรฆาตครับบัวขาววันนี้ถ้าพูดตามตรงก็เรื่องของประสบการณ์มวยนะแล้วก็รูปร่างช่วงชกต่างๆเนี่ยเข้าทางบัวขาวทั้งหมดนะครับแต่ว่าการต่อสู้แบบมือเปล่านี่ก็ยังไม่เข้าใครออกใครเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีความคิดที่ว่าเฮ้ยบัวขาวอาจจะโดนหมัดได้นะครับก็มีอยู่แต่พอเกมเปิดมาครับนี่ครับบัวขาวแยบไปก่อนครับกะจังหวะครับดูครับช่วงชกนี่ต่างกันเยอะครับ วาโลแยบแยบมาครับหลังจากนั้นบัวขาวเล็งครับดูสายตาซะก่อนครับเขาจะฆ่าเจ้ามาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับ อยู่ใกล้ๆครับแขนจ้วงถึงอย่างแน่นอนครับเตรียมเลยครับ เตรียมเฮครับแฟนมวยชาวไทยครับบัวขาวตบท้องไปหนึ่งทีครับ วาโลนี่ดูท่าเหมือนจะไม่เอาไม่เล่นด้วยครับตุ๋ยไปครับตุ๋ยท้องครับ ตามไปอีกตามไปอีกตุ๋ยท้องตุ๋ยท้องครับ แล้วก็ใส่กกหูไปหนึ่งทีครับวาโลแก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ จบเร็วเกินไปไหมครับแบบนี้ครับ ก็นี่เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันนะครับในศึก บี เค เอฟ ซี Thailand สาม ครับวันที่ สาม เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ครับดูอีกสักหนึ่งทีครับดูดีๆอีกสักหนึ่งหนครับลูกนี้หมัดขวาหลุยไปครับคือระยะช่วงชกมันไม่ค่อยได้นะครับ เอฟ ซี ครับ คือแกก็สั้นกว่าเนาะบัวขาวก็ตุ้ยท้องไปหนึ่งทีครับนี่ครับจุกไปแล้วครับตั้งแต่ลูกเมื่อกี้ครับ ตุ้ยท้องไปครับใส่กกหูไปหนึ่งทีครับตามไปตามไปตุ้ยท้องตุ้ยท้องยำไป เรียบร้อยครับรับสนิทสิทธิ์ยาวเหยียดเกียรติบรรจงครับและนี่คือคลิปที่นำมาฝากครับเป็นข้อมูลเป็นผลมวยนะครับใครที่อยากจะชมไฮไลท์ลิขสิทธิ์แท้นะครับไปดูได้ทาง บี เค เอฟ ซี Thailand นะครับ บี เค เอฟ ซี Thailand ใน YouTube ก็มีนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปที่นำมาฝากกันครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับและนี่เป็นคลิปที่นำมาฝากกันครับเอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุขสุขคนครับ